ลำพูนกันครับทางจังหวัดลำพูนนะครับกำชับทุกภาคส่วนคุมเข้มสถานบันเทิงทั้งผับทั้งบาร์คาราโอเกะนะครับพร้อมกับมาตรการการป้องกันโควิด สิบเก้า ในพื้นที่อย่างเข้มงวดครับขณะเดียวกันนะครับได้ขอให้ประชาชนนั้นต้องการ์ดอย่าตกครับ นายวรยุทธ์นวรัตน์รองผู้ว่าผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูนนะครับประชุมร่วมกับนายอำเภอและส่วนราชการที่เกี่ยวข้องเพื่อหารือเร่งด่วนในการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า หลังพบรายงานมีผู้ติดเชื้อในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่พร้อมกำชับให้ทุกอำเภอทุกภาคส่วนเข้มงวดตรวจตากำกับควบคุมอย่างเข้มงวดสถานที่เสี่ยงต่อการแพร่ระบาดได้แก่สถานบริการผับบาร์คาราโอเกะและสถานประกอบการที่คล้ายสถานบริการไม่ให้ฝ่าฝืนกฎหมายและคำสั่งคณะกรรมการโรคติดต่อ
โดยทั้งนี้นะคะจะต้องมีมาตรการป้องกันกันอย่างเข้มงวดค่ะไม่ว่าจะเป็นการตรวจวัดอุณหภูมิก่อนเข้าควบคุมจำนวนคนจดทำบันทึกข้อมูลนักดนตรีดีเจค่ะที่เดินทางมาทำงานไปกลับเชียงใหม่ลำพูนและการเว้นระยะให้ตรวจสอบนะคะในเรื่องของกลุ่มแรงงานในสถานประกอบการแรงงานต่างด้าวผู้ที่หลบหนีเข้าเมืองและการลักลอบเล่นการพนันค่ะห้ามมีการลักลอบเล่นการพนันทุกประเภทอย่างเด็ดขาดและขอให้ประชาชนชาวจังหวัดลำพูนกาดอย่าตกนะคะควรดูแลและป้องกันตนเองค่ะสวมใส่หน้ากากอนามัยทุกครั้งก่อนออกจากบ้านล้างมือบ่อยๆและติดตามข้อมูลข่าวสารของทางจังหวัดลำพูนด้วยนะคะ
ตอนนี้ก็น่าจะเหมือนกันทุกจังหวัดแล้วครับสำหรับมาตรการแบบนี้
ใช่ค่ะใครเดินทางไปที่จังหวัดไหนยังไงเนี่ยตอนนี้ต้องบอกแบบนี้นะคะว่ายังไม่ได้มีการประกาศพื้นที่สีแดงนะคะ
ครับ ครับ
ยังข้อมูลยังคงเป็นเหมือนเดิมอยู่นะคะเราสามารถเดินทางข้ามจังหวัดกันได้แต่